เคผมถ้าใครอยากได้เพชรก็อย่าลืมทำตามกติกาต่อไปนี้ด้วยนะครับหนึ่งกดไลค์สองกดแชร์สามกดติดตามแล้วกดดิ่งสี่เมนยูไอดีนะครับผมก็อย่าลืมทำตามกติกากันด้วยนะครับถ้าใครอยากได้เพชรเนาะ
โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Worawit Channel เช่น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 อีกเช่นเคยนะครับผม โอเคเอาคนดูวันนี้ก็ผมก็จะมาบอกกิจกรรมชุดใหม่นะครับผมชุดที่มันจะเข้าไม่รู้ว่าจะเข้าตอนไหนนะแต่รู้ว่าเข้าแน่นอนแล้วก็ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับผมแล้วก็ถ้าเปิดตัวใหม่นะครับผมที่แบบมันแบบเข้ามาตรงหน้าโปรไฟล์อย่างเงี้ยแล้วแบบมันก็จะแบบมี ถ้าถ้าเปิดตัวอะไรอย่างงี้นะครับผมคนดูอะไรนี่ อ๋อ โอเคผมประมาณนั้นแหละเนาะแล้วก็กิจกรรมตอนนี้ก็ นี่ครับอันนี้ก็เข้ามา lucky อะไรนี่แหละอันนี้ผมอ่านไม่ออกนะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับคนดู นี่นะผมมันก็ผมได้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมคนดู ก็ราคาของรางวัลก็มีประมาณนี้แหละครับผมเนี่ย ชุดนี้ก็ชุดแจกก็เอามาอันนี้เนาะ ผมจำได้เลยว่าเป็นชุดแจก อันนี้ก็แจก ไม่แจกไม่แจกผมพูดไปอย่างนั้นแหละ <laughs> เนี่ยมันแจกนะ ไม่แจกไม่ได้แจกผมอันนี้ผมเติมได้อันนี้รหัสแฟนนะครับผม ครับผมผมก็จะไปดู ที่มันจะเข้ามากันนะครับผมมี เอ็ม ซี เอ หนึ่ง แบบ อี โว นะครับผมแล้วก็ มีชุดพ่อกำนันนะผมชุดพ่อกำนันนะผมเรียกว่าชุดพ่อกำนันละกันนะผมไม่รู้ว่าผมว่าประเทศผมว่าเซิร์ฟไทยอ่ะมาในแบบเสียเพชรแน่นอนแต่เซิร์ฟต่างต่างประเทศอ่ะมาแบบ น่าน่าจะแบบ Lucky Royale หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะในแบบในโกรอยัลเนี่ยเออไม่รู้ว่ามาแบบไหนนะผมของชุดพ่อกำนันเนาะเดี๋ยวใครที่อยากเห็นก็ไปดูคลิปกันเลยเนาะแล้วก็จะมีท่าเปิดตัวใหม่นะผมก็ไปดูคลิปกันเลยนะผมโอเคนะผมไป ไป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  โอเคผมก็มาดูที่คลิปแรกกันเลยนะผมคลิปก็อาจจะไม่ชัดหน่อยนะโอเคไปดูที่คลิปคลิปแรกกันเลยนะครับโอเคไป นี่นะผมก็เป็น เอ็ม ซี เอ หนึ่ง นะครับอันนี้คือเวลหนึ่งนะครับผมเวลหนึ่งก็เท่แล้วอ่ะเออ <laughs> ไปดูที่เวลสองกันต่อเลยเวลสองก็จะเพิ่ม สถานะนะครับผมที่แบบฆ่าตอนฆ่าตายแล้วมันจะมีสถานะขึ้นไอ้นี่นะครับผม แล้วก็ไปดูที่เวลสามกันเลยนะครับผมอันนี้น่าจะแบบ ไม่ได้เพิ่มอะไรนะเมื่อกี้น่าจะเพิ่มพวกแบบ เพิ่มไอ้นี่เข้ามาเฉยหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวผมขอย้อนไปดูเวลสองเวลสามกันนะไม่รู้อ่ะเหมือนเหมือนมันไม่ได้เพิ่มอ่ะแล้วก็เวลสี่มันก็จะเพิ่มสเก็ตการยิงโดนนะครับผม อืมก็เท่อยู่นะ แล้วก็เวลห้านะผมตอนตายก็จะขึ้นเอฟเฟกต์ไอ้เหี้ยมังกรอ้อมตัวเหรอมันก็เหมือน เอ เค อ่ะเหมือน เอ เค หน่อยหน่อยหนึ่งนะที่เหมือนมีมังกรมาเออ อันนี้ก็แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์การยิงออกไปนะครับผม แล้วก็เวลหกนะครับผมเพิ่มค่าสถานะแล้วก็มีหัวมังกรมานิดนึงแล้วนะผมเริ่มมีปีกแล้วนะเริ่มมีรูปมีร่างแล้วนะผมแล้วก็มาดู ที่เวลเจ็ดกันต่อเลยนะคนดูเวลเจ็ดมันจะไม่มีไอ้นี่นะ เวลเจ็ดจะไม่มีท่านะผม เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เวลเจ็ดจะไม่มีท่านะผมนี่นะผมก็จะประมาณนี้แหละนะผมรูปทรงมันเนาะเวลเจ็ดจะไม่มีท่านะ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เนาะแต่ ยู เอ็ม พี ไม่รู้ว่าอะไรมาก่อนนะผมค่ะฟาร์มัสยังมาก่อนตัวนี้นะผมยังมาก่อนปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เนาะแต่ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะผมไม่รู้นะครับผมว่ามาตอนไหนนะแต่ ขาดขาดไอ้นี่ยังมาก่อนเลยอะไรวะ ฟาไม่ใช่ฟาร์มาสไหมวะ ที่มาก่อนอะไม่ใช่ไหมวะอันนี้ไม่รู้นะ มีอะไรวะมีฟาร์มาใช่ป่ะที่มาก่อนเออฟาร์มามาก่อน ค่ะฟาร์มายังมาก่อนอยู่พี่มาก่อนเลยอันนี้ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะผมอืมผมไม่รู้นะว่าว่าว่าจะมาตอนไหน ไปดูชุดพ่อกำนันต่อเลยแล้วกันนะครับผมไปครับ นี่นะครับผมชุดพ่อกำนันก็จะประมาณนี้แหละนะผมนี่ เชี่ยก็เท่ไอ้สัตว์ พ่อกำนันหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยไม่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 คุณแผนคุณแผนน่ะเออแบบอะไรวะ เดี๋ยวเราหนังชื่อหนังว่าอะไรวะคุณแผนเออน่าจะใช่แหละเนี่ยผมชอบหนวดนะไอ้เหี้ยทรงผมแม่งแบบ แสกกลางเออแสกกลางโดเทปัดเปะหรืออะไรนะครับผม ไอ้เหี้ยแสกกลางโคตรเท่ว่ะอันนี้ไม่รู้ว่ามาแบบ เซิร์ฟเราไม่รู้ว่ามาแบบ มาแบบไหนนะผมแต่มาแบบแสเพชรแน่นอนนะเชื่อผมนะผมแต่อันนี้มาอันนี้ของเขามาแบบโกโรยัลหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะผม อันนี้ผมไอ้เหี้ยเท่นะผมชอบชุดอะผมชอบทุกอย่างอะในตัวรองเท้าโคตรเท่เลย ไอ้เหี้ย แล้วโหเท่เลยอะจริงนะผมชอบหนวดที่สุดแล้วหนวดกับไอ้เนี่ยดูดิเชี่ยหน้าตาโคตรเข้มอะใส่อดัมอะ <laughs> โอเคผมไปดูท่าเปิดตัวใหม่เลยแล้วกันเนาะโอเคตอนนี้คลิปก็หลุดออกมาแล้วผมท่าเปิดตัวใหม่เนาะโอเคไปดูกันนะครับผมไป อันนี้ก็คือท่าเปิดตัวใหม่นะผมเขาเรียกว่าอะไรวะม้าวิ่งหรอม้าวิ่งหรอเขาเรียกอะเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันผมผมไปเห็นในขั้นเดือนพฤษภานะผมที่ผมเห็นม้าตัวนี้แหละนะครับผม อืมเนี่ยนี่นี่นี่ เชี่ยโคตรเท่นะผมว่าไอ้เหี้ยถ้าเปิดตัวใหม่โคตรเท่อะแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีเดี๋ยวผมจะอัดคลิปเรื่องไอ้นี่นะผมเดี๋ยวผมไปคุยกันใน อีกหน้าหนึ่งแล้วกันเนาะไปครับผม โอเคครับผมคุณดูว่าผมเป็นไงบ้างครับผมที่ดูที่ได้ดูคลิปกันนะผมคลิป ที่เขารีวิว เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะผมคลิปที่ผมเอามารีวิว เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง แล้วก็ ม้าวิ่งแล้วก็อะไรอีกวะ ท่าเปิดตัวแหละม้าวิ่งนะครับผม แล้วก็ชุดพ่อกำนันนะผมผมเรียกว่าพ่อกำนันแล้วกันเนาะคุณแผนอะไรแบบนี้นะครับผมโอเคก็ผมว่า เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นี้ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะแต่ถ้ามีท่ายิ่งดีนะแต่แบบทำท่าแบบยังไงวะ แบบมังกรแบบอ้อมตัวก็ได้ตอนแรกมังกรอ้อมตัวแล้วก็แบบไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เอาเหมือนแบบไม่เอาเหมือนลูกซองเขียวนะไม่เอาเหมือนลูกซองกระปอมนะเออแบบเอาแบบยังไงวะเอาแบบ ผุดมาแต่ดินนะเออใช่ป่ะแล้วก็เป็นรูปมังกรอ่ะเออเหี้ยเท่นะแบบมังกรไฟอะไรอย่างงี้เออ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะผมแล้วก็ชุด แล้วก็ถ้าปวดตัวก็ผมว่าก็เท่อยู่นะตอนที่แบบมันโดดลงมาจากม้านะผม ผมว่าก็ได้อยู่นะแต่ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะผมผมรู้ว่าแต่มาเร็วๆนี้นะผมไม่เกินไม่เกินเดือนสองเดือนนะผมคนดูผมว่ามาแน่นอนนะผมที่ผมรีวิวนี่นะครับผม แล้วก็คลิปเมื่อกี้คลิปตอนนั้นผมก็ทำคลิปไปคลิปขั้นเดือน เดือนพฤษภานะผมไม่มีใครดูเลยแต่ก็ดีกว่าไม่มีใครดูนะผมประมาณร้อยคนอ่ะไม่มีใครดูแต่ก็มีคนดูเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ผมพูดบอกวนๆอยู่นี่แหละครับผมโอเคครับผมก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะผมถ้าใครอยากได้เพชรก็ต้นคลิปผมก็บอกไปแล้วนะนะครับผมก็ ประมาณนี้แหละครับถ้าใครอยากรู้กิจกรรมอะไรก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยเนาะโอเคผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวอาทิตย์ไม่ใช่อาทิตย์หน้านะผมวันพรุ่งนี้ผมจะมาบอกกิจกรรมว่าจะมีสกินปืนอะไรเข้าบ้างนะเดี๋ยวจะบอกล่วงหน้านะครับผมไปดูกันนะครับโอเคผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะรักคนดูทุกคนนะไว้เจอกันใหม่นะผมโอเคผมบ๊ายบายครับ
ไม่สำคัญฉันเป็นคนที่เธอต้องการในยามที่เธอต้องมีน้ำตา
Yeah ขยับไปไม่ได้หรอก เธอเป็นแม่มดมาเสกคาถาไม่ไล่ออก
หัวใจนั้นไม่ใช่ของเล่นเธอจับข้างในม่านมอง You know what I say ที่ทำไปไม่กล้าตอบจะให้มันได้คิดแต่ในชีวิตมันคงไม่ได้พยายามจะเข้ามาชิดไม่ทำสนิทแต่ฉันไม่คิดก็คงไม่ใช่บางทีมันเจ็บข้างในอีกไม่ไหวพยายามไม่คิดพยายามไม่เป็นไร ฉันรู้สึกดีจนลืมว่าเรานั้นเป็นอะไรกันบางทีก็ห้ามอารมณ์สลึงนั้นไม่ทันความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนฉันไม่อยากได้มัน Say.